บรรยากาศที่พักครับ อืมเฮอริเทจบางแสน สวย เฮอริเทจบางแสนครับผมโอ้โห วันนี้ก็ จะไปดูงานครับเดี๋ยวกลับมานอนที่นี่อีกหนึ่งคืน ตอนนี้เดินมาดู ชายหาดบางแสนครับ อือเดี๋ยวจะไม่ได้ภาพตอนเช้าสวยๆนะครับ ชายหาดบางแสนครับได้ภาพสวยๆนานๆมาทีนึงครับ จากอายุ ตอนนู้นและอายุตอนนี้อ่ะ ดูบรรยากาศครับ ชายหาดบางแสนณเวลานี้ตอนเช้า ทีมงานครับ ว้าว โอ้บรรยากาศตอนเช้าครับนี่ทำมาหากิน อือหือ อือหือ บรรยากาศตอนเช้าครับทำมาหากินครับเห็นไหมครับโอ้โหกำลังเอาเรือเอา ไอ้สปีดโบ๊ทเอาอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ครับที่บรรยากาศตอนเช้าหาดบางแสนนะครับ ชายหาดบางแสนครับมันเช้า ของ เดือนกันยา นะครับวันที่สี่ กันยาสองห้าหกแปดครับ วันนี้นานๆได้มาอีกทีหนึ่งนะครับหาดบางแสน ยังสวยเหมือนเดิม
ทะเลก็ยังเป็นทะเล
ทะเลเป็นทะเลอยู่นะครับ
ครับ ความเค็มยังไม่เคยจืดจางไปเลย
<laughs>
มะพร้าวยังเป็นมะพร้าวอยู่ครับบางแสน
มะพร้าวยังเป็นมะพร้าวอยู่เลย อ่ะเดินไปเรื่อยๆครับพวกเราไปขึ้นรถเพื่อจะไปดูงานต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนโอ้เมื่อคืนจำอะไรไม่ได้เลยครับ
โอเคดีแล้ว
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อคืนไปนั่งตรงไหนแถวๆนี้ไหม
<laughs>
โอเค กลับที่พักครับนู่นครับโรงแรม บางแสนเฮอริเทจนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปดูงานต่อแต่กลับมานอนที่นี่อีก บรรยากาศยามเย็นครับ ที่ร้านอาหารชายทะเล บรรยากาศยามเย็นครับผมยามเย็นครับร้านอาหารตอนเย็นด้วย ร้านอะไร ร้านอาหารอะไรนะโอ้นโอ้นร้านอาหารอะไรนะชื่อร้านอาหารอะไร ปะการัง